ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Addon นะคะ ซึ่งเป็น Addon ที่ตอนที่เราปลูกผักอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือตอนเราปลูกผักเนี่ย เราต้องเก็บผักเราจะได้ XP กลับมาด้วยค่ะ ซึ่งมันใช้สำหรับคนที่อยากเล่นเอาชีวิตรอดแล้วอยากแบบมีอะไรที่มันแบบเป็นส่วนเสริมเข้ามาในเกมไหมคะให้มันดูมีอะไรอย่างนี้นะคะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการปลูกแบบนี้นะคะเฮ้ยอันนี้มันต้องใช้อันนั้นนี่โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูแบบง่ายขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะได้ดูง่ายหน่อย แล้วก็จะทำการอันนี้เลยนะคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเอาชีวิตรอดนะคะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเอาชีวิตรอดแล้วนะคะ เราก็จะทำการเก็บให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแครอทก่อนนะคะปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเป็น XP ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันนะคะปุ๊บเห็นไหมเราก็จะได้ XP ด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ คือเราคิดว่าอย่างอื่นก็น่าจะได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเรายกตัวอย่างมาประมาณ4อันนี้นะคะโอเคปุ๊บเห็นไหม ตอนนี้เราก็ได้ XP แล้ว ถ้าทุกคนแบบทำที่ปลูกเยอะๆนะคะ ทุกคนก็จะได้ XP แบบเยอะๆเลยนะคะ เราก็เอาไปเล่นในเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะคะไอ add-on ตัวนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็กดไลค์เนี่ยก็เป็นการ support เรานะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคน บาย